ว ขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะ ชาดาดาดา ชาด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 า ดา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  Hi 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 เจีย อาชิคาชิคา ชิคาชิคา บูบู อาฮา อาบูบู ดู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  ชาลี ชาลีคา ชาลี จับเบาเบา เอาว้าวดูฟันหนูสิ ดูฟันหนูสิอาชิกิ อาชิกิ อาชิกิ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  ขอเล่นหน่อย ขอเล่นกับหนูหน่อย ขอเล่นกับหนูหน่อยเดียวเอง ขอเล่นกับหนูหน่อยเดียวเอง ขอเล่นหนู